จากที่ห่างหายไปนานครับผมกับโปร่ง Fender รุ่น เอฟ เอ สองห้า ซี อี ตัวนี้นะครับ บัดนี้สต็อกแน่นแล้วครับคุณผู้ชมครับผมนี่เลยครับ เป็นราคารุ่นที่ย่อมเยามากๆนะครับใน ห้าพัน นิดๆ ห้าพัน กับหน่อยๆนะฮะประมาณนี้ครับผมนี่เลยนะ เป็นโปร่งไฟฟ้านะนี่เลยครับถามหากันเยอะครับผมนะฮะในแบรนด์ดังนะแบรนด์ดัง นะครับเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับนะ เอฟ เอ หนึ่งสองห้า ของ Fender นะครับนะถามหากันเยอะนะถามหากันเยอะนะครับสวยงามตามราคานะครับผม อี คิว ก็เป็นของ Fender เอ่อ Fender เองเลยนะครับนะ จะเป็นใช้ถ่านครับผมรุ่นนี้นะ <coughs> นี่ ใช้ถ่านแบบนี้นะครับนี่เลยโอ้โหสวยงามสวยงามครับผมเนี่ยรุ่นด้านใน นะครับ เอฟ เอ Series นะครับนะนี่เลย นะครับ ยี่สิบห้านั่นเองนะครับนะ เอฟ เอ ยี่สิบห้า ซี อี นะครับก็คือ cutaway นะครับก็เป็นโปร่งไฟฟ้าเลยนะสนใจก็กดตะกร้าได้เลยนะเดี๋ยวของจะหมดก่อนนะเข้ามาไม่เท่าไหร่เองนะครับนะ อ่าหลังจากที่ห่างหายไปนานกับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าในราคาย่อมเยาได้แบรนด์ยี่ห้อดังด้วยนะครับนะนี่เลยครับ Fender ของแท้แน่นอนครับผมของแท้แน่นอนนะ นะของแท้แน่นอนนะครับนะนี่เลยครับนี่ฮะด้านในดีไซน์ดีไซน์ ยู เอส เอ เลยนะครับเห็นไหมฮะด้านใน นะครับดีไซน์ ยู เอส เอ นะครับนะแต่ว่าผลิตที่จีนนั่นเองนะให้โรงงานที่จีนผลิตให้นะครับนะท่านไหนที่สนใจมุมด้านซ้ายด้านล่างของตะกร้านะครับนะผมปักไว้ให้เลยนะครับกดกดสั่งได้เลยครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ